เราก็ใส่ไปค่ะขาตะไคร้พริกนิดหน่อยวันนี้ใส่พริกให้คุณสามีสองเม็ดนะคะเอาไม่โขกนะคะถ้าโขกมันจะเผ็ดไปเืินไปเราก็จะใส่แค่ จะไม่ให้มันเผ็มมากสวาก่วนมะนาวนี่เราสามารถปรุงทีหลังได้เพิ่มอีก ยั่วๆค่ะนี่กุ้งตัวโตๆไอดาวแบบไม่สุกนะคะพี่สาวก็อชอบทาน ละแห่ใสทีหลังค่มีชอบกินสาระแห่ no more spicy ยา spicy a l r e a d เมื่อกี้ลืมใส่ข้าวคั่วเอาเข้าวคั่วมาใส่เพิ่มโอเคทมแล้วก็ว่าอยู่ลืมอะไรสาม,มีนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะแต่ว่าคุณสาม,มีไม่ได้ใส่เสื้อก็เลยไม่ให้ออกกล้องด้วยวันนี้

<Okay. S 2> น้อยยิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวขอตัวไปทำความสะอาด เก็บตรงเก็บจานก่อนนะคะขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามเพจปุณดาอินไซต์บัสนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะเข้ามาแวะชมคุยกันได้นะคะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดซ b s c r i b e แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้แจ้งเตือนกับคลิปใหม่ๆค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย